เดี๋ยวเราจะไปดูจระเข้กันค่ะ ไปตรงนู้นนะคะ
มือใส่เข้าไปเลย นี่ ขาดไหมล่ะ
มีจระเข้ค่ะ
ใช่ค่ะ ดูห่างๆและไกลๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ห้ามแหย่นิ้วค่ะจระเข้ตื่นแล้ว ลูกจระเข้
มันอยู่ในกรงจระเข้ เอ้เราเป็นใครเนี่ย เราเป็นจระเข้เหรอ
นายเป็นตัวเดินตัวทางนายเข้าจระเข้ได้ยังไง เดี๋ยวจระเข้ก็กัดเอาหรอก แหมแหมแหม
เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว ตัวใหญ่มากเลยนะจระเข้เนี่ย
เขาเอาอะไรไปวางบนหัวด้วย
ใบไม้ร่วงใส่หัว
ก็เอาไม่ใช่หน้า
ไหนพ่อจะถ่ายสองตัวนั้นก่อน โอ้สองตัวนั้นใหญ่มากเลย
เขานอนอ้าปากกว้างมาก
โอเค แล้วมะลิจะไปดูโชว์จระเข้หรือเปล่าคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาไปเดินทาง
เดี๋ยวเราจะไปดูจระเข้กันค่ะ ไปตรงนู้นนะคะ คือเขาเขาเขาจริงๆแล้วเขาตื่นแต่เขานอน เอ้ยเขาขยับแล้ว เขาขยับแล้ว เขาขยับ
ขยับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเออ
ลื่นจระเข้ลื่น
กลัว
ครั้งแรกและครั้งเดียวในวันนี้ครับผม และนี่คือคุณหมอเอ็ดเวิร์ดครับ อันแน่ทักทายคุณหมอก่อนเลยนี่ขนาดเดินยังไม่ถึงตัวเลยนะ ทักทายกันก่อนเลยจะได้ไปนอนทำไมตรงนั้น ตัวแล้วครับวันนี้ นั่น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 ทักทายกันก่อนเลยเป็นไงเป็นไงอันนั้นแน่ อาจารย์ดูทุกตัวดูทุกตัวนอนไม่ได้เลย ครับแอบ เฮ้ย นี่ ให้นอนต้อง ขอลาคุณหมอเราขึ้นมาสักนิดนึงครับตรงนี้ ขึ้นมาแล้ว เจ้าไอครับผม โชว์เด็ดๆกันไปเลยครับตรงนี้เอามือใส่ปากโชว์ไปเลยครับดังๆแบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวดูซิมือหมออยู่ในปากนี่มันจะงับดังหรือเปล่า มาแล้วครับเงยหน้าขึ้นมามือใส่เข้าไปเลย นี่ ขาดไหมล่ะ เสียงปรบมือหน่อยครับ นี่ขวาอีกนะทิ้งไม้แล้วครับผมรอบนี้ดูกันเลย ส่งสัญญาณมาแล้วครับรอบนี้ ยังกัดเข้าไป ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วยกมือมาโบกมือบายบาย ลิ้นยังอยู่ไหม มีใครอยากจะเชียร์ลองชิมดูได้นะบอกหมอได้นะเอาละครับจะดูกันครับรอบนี้หัวใส่ปากโชว์กันเลยครับนี่เล่นของกันหน่อย แหวบเต็มกล้องนะดูให้ดีๆนะใส่หลายครั้งไม่ได้นะครับวันนี้อาปากขึ้นมากว้างๆครับผมรอบนี้ ดูกันครับใส่เข้าไป ชึบลงไปอย่างนี้ยกมือขึ้นมาโบกมือบายบาย เสียงปรบมือหน่อยครับเอาละครับผลงานการต่อสู้ในการจับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าในรอบนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้
สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย